ตอนที่ 25 ทุกอย่างต้องดีมาก ค่ำคืนนั้นเงียบงันและชิงเหอก็นั่งอยู่ข้างเตียงเพราะเขาวิ่งด้วยความเข้มข้นสูงในระหว่างวัน ร่างกายของเขายังปรับตัวได้ไม่เต็มที่และเขายืดตัวมากเกินไปเมื่อยิงธนูในพื้นที่ล่าสัตว์ในอดีตเขาอาจถูกปราบปรามด้วยยาทุกวันสารพิษทุกวันนี้ด้วยเหตุผลบางอย่างเสียงโห่ร้องจึงรุนแรงมากขึ้น เลือดในร่างกายดูร้อนและอวัยวะภายในไม่สบายความเจ็บปวดรุนแรงมากและมีเหงื่อเย็นบางๆไหลออกมาบนหน้าผากของเขา ครั้งสุดท้ายที่เขามีความเจ็บปวดรุนแรงเช่นนี้คือตอนที่เขาเพิ่งทราบข่าวการตายของแม่และนางสนมของเขา ชิงเหอเงยหน้าขึ้นและมองไปที่หน้าจอข้อมูลเขาบังเอิญเห็นฟางจ้านตอบเขาตอนแรกเขาตกใจมาก จากนั้นแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่เจ็บปวดและเหมือนทนไม่ไหวรอยยิ้มก็ปรากฏที่มุมปากของผู้ป่วย ไม่เคยมีใครพูดเรื่องนี้กับเขาเลย บางทีโลกนี้อาจอดทนได้แต่สิทธิ์ในการที่จะอดทนต่อการใช้ชีวิตไม่เคยเป็นของเขาเลย มีคนพูดกับเขาเป็นครั้งแรกไม่สำคัญหรอกถ้าไม่ใช่ครั้งแรก เมื่อตอนที่เขายังเด็กเขาเคยจินตนาการว่าประโยคนี้สามารถพูดออกมาจากปากแม่ของเขาได้ เมื่อเขากลัวว่าจะไม่ได้เกรดที่ดีที่สุดเขาจินตนาการว่าประโยคนี้สามารถเห็นได้ในสายตาพ่อของเขา เมื่อเขาพยายามอย่างหนักแต่ล้มเหลวโดยไม่ได้ตั้งใจ ลองนึกภาพว่าคุณจะได้รับพื้นที่ยืดเยื้อและหายใจเล็กน้อยในชีวิตที่วุ่นวายและเข้มงวดของคุณ อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยคิดเลยว่าประโยคนี้จะถูกเอ่ยออกมาจากเด็กที่ไม่เคยพบกันมาก่อน ซึ่งเพิ่งรู้จักกันไม่ถึงครึ่งปีเท่านั้นพร้อมทั้งเยาะเย้ยที่มุมปากของเขาแม้เขาจะไม่ได้ยินด้วยซ้ำรู้ว่ามันเป็นการหัวเราะเยาะฟางจ้านยังคงหัวเราะเยาะตัวเอง ฟางจ้านกำลังดูวิดีโอ วิดีโอนี้ไม่มีอะไรสำหรับชิงเหอหรือผู้คนของแลนสตาร์แต่สำหรับฟางจ้านมันเกือบจะเหมือนกับว่าท้องฟ้ากำลังตกตะลึงไม่มีเหตุผลสำหรับเขา เพราะดูเหมือนว่าเขาจะเห็นการบินอยู่บนท้องฟ้าเหนือพื้นที่ล่าสัตว์มังกรแห่งอดีต โดยที่วิดีโอถูกหยุดชั่วคราวเป็นเวลา1นาที12วินาทีเขามองจากซ้ายไปขวาและรู้สึกเหมือนเป็นมังกร ฟางจ้านตกตะลึงเจ้ายิ่งใหญ่มาจากประเทศไหน ในจินตนาการของเขาเกมส่วนใหญ่เป็นการกระโดดสูงการวิ่งและการเล่นและพื้นที่ล่าสัตว์ในวิดีโอนั้นเหนือจินตนาการ ไม่เพียงเท่านั้นเป้าหมายไม่ใช่เป้าหมายแบบดั้งเดิมแต่เป็นหน้าจออิเล็กทรอนิกส์แบบวงกลม และมันไม่ใช่กระจกในความหมายดั้งเดิมแต่เป็นคลื่นน้ำที่บางครั้งกระเพื่อมเป็นลูกบอลน้ำและเคลื่อนย้ายออกไป โอ้พระเจ้าดวงตาของฟางจ้านเบิกกว้างผมเป็นคนหัวโบราณเกินไปหรือเปล่าเทคโนโลยีปัจจุบันก้าวหน้ามาก ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวิดีโอนี้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนหากถูกเผยแพร่ฟางจ้านรู้สึกว่าเขาสายตาสั้นและเขาก็จับตาดูชิงเหออีกครั้ง หากเขาเดาได้ดีวิดีโอก็ถือลูกศรอยู่พระเอกคือพี่ใหญ่เขาไม่เคยคาดหวังว่าพี่ใหญ่จะสูงขนาดนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะสูงประมาณ 1.9 เมตรแม้ว่าเขาจะไม่แสดงหน้าแต่ออร่าของเขาก็แข็งแกร่งมาก เมื่อฟางจ้านเพียงต้องการชื่นชมความสามารถในการยิงธนูของชิงเหอเลนก็เลื่อนลงมา และเขาสังเกตเห็นว่าแขนของชิงเหอเป็นเพียงแค่แขนเดียวแต่สำหรับผู้ที่เรียนแพทย์และกังวลมากที่สุดเกี่ยวกับการเห็น การได้ยินและการซักถามมีหลายสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เล็กจนเห็นใหญ่ ชีพจรนี้ดูไม่ถูกต้อง เนื่องจากคุณภาพของภาพสูงจึงมีความชัดเจนแม้ว่าทักษะทางการแพทย์ที่เรียบง่ายและงมงายจะไม่ดีนัก แต่เขายังคงมีสามัญสำนึกและรู้ดีว่าชีพจรและเส้นลมปราณของคนที่มีสุขภาพแข็งแรงไม่เป็นเช่นนี้อย่างแน่นอน เมื่อนึกถึงว่าชิงเหอบอกกับตัวเองว่าเขาป่วยเหมือนกันสีหน้าของฟางจ้านก็เริ่มจริงจังขึ้น และเขาก็ค่อยๆลืมไปว่าเขายังเรียนเทคโนโลยีขั้นสูงอะไรอยู่ดังนั้นเขาจึงให้ความสนใจกับชิงเหอ ทั้งหมดบนข้อมือของเขาเขาหยุดกินมะเขือเทศลูกนั้นและกระโดดลงจากโซฟาโดยตรงเพื่อดูหนังสือทางการแพทย์ในตู้หนังสือ แม้ว่าจะไม่แน่ใจว่าปัญหาคืออะไรแต่ฟางจ้านก็สามารถคาดเดาได้อย่างคลุมเครือ คุณอยู่ที่นั่นไหมเขาส่งข้อความถึงว่าตอนนี้คุณว่างหรือเปล่า หลังจากนั้นไม่นาน ชิงเหอตอบเขามีอะไรผิดปกติหรือ หัวใจของฟางจ้านพองขึ้นและเขาถามสิ่งที่เขากังวลมากที่สุดในตอนนี้อาการป่วยของคุณร้ายแรงมากหรือไม่ ชิงเหอทำไมจู่ๆถึงพูดแบบนี้ ยิ่งเขาไม่ตอบเชิงบวกเท่าไรฟางจ้านก็ยิ่งวิตกกังวลมากขึ้นเท่านั้นบางครั้งเมื่อเขากังวลเขาก็หุนหันพลันแล่นได้ง่าย เมื่อเห็นชิงเหอต้องการกดเลขอยู่เสมอเขาจึงคลิกเพื่อกดโทรศัพท์เพื่อตรวจสอบการเดาของเขา ปุ่มบนปุ่มโทรออกวีแชทยังคงกระพริบและไม่มีเสียงตอบรับ ฟางจ้านจ้องมองที่หน้าจออย่างดูเดือดราวกับว่าเขาสามารถเห็นดอกไม้ได้ถ้าเขาจ้องมองเขาแบบนี้ต่อไป เมื่อเวลาผ่านไปโทรศัพท์ก็ยังไม่รับและใบหน้าของเขาก็ค่อยๆผิดหวังในไม่กี่วินาทีที่ผ่านมาเมื่อกำลังจะวางสายในที่สุดสายก็เชื่อมต่อแล้ว ด้วยการเชื่อมต่ออย่างกระทันหันนี้ฟางจ้านไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอยู่ครู่หนึ่งเขาลังเลเล็กน้อยและในที่สุดก็พูดเบาๆสวัสดี มีการหยุดชั่วคราว ใช่ เสียงของชิงเหอค่อนข้างน่าเบื่อเล็กน้อยมีอะไรผิดปกติ ฟางจ้านฟังการหายใจของเขาอย่างระมัดระวังซึ่งดูเหมือนจะหนักกว่าการโทรครั้งล่าสุดเล็กน้อย ดังนั้นเขาจึงรีบถามว่าคุณเป็นอะไรไปคุณไม่สบายหรือเปล่า ชิงเหอกล่าวว่าไม่เป็นอะไร การโทรแตกต่างจากข้อความโทนเสียงและน้ำเสียงสามารถสัมผัสได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นเสียงเรียบๆเบาๆเสมอ แต่คราวนี้กลับมีความกังวลบางอย่างแอบแฝง คุณบอกว่าเมื่อก่อนป่วยหนักมากป่วยหนักหรือเปล่า ชิงเหอเอนกายลงบนเตียงความเจ็บปวดจากเส้นผมที่เป็นพิษยังไม่บรรเทาลงเขาเพียงย่นเล็กน้อยจู่ๆก็พูดว่า นี่กำลังทำอะไรอยู่ ฟางจ้านเดาถูกด้วยเหตุนี้เขาจึงวิตกกังวลมากขึ้นจึงพูดว่าแล้วคุณช่วยบอกผมได้ไหมว่าคุณเป็นโรคอะไรปู่ของผมมีพลังมากและพ่อของผมก็เป็นแพทย์ที่มีชื่อเสียงมากมีหลักนิติธรรมนะคุณ ในขณะที่เขาพูดอย่างไม่มีที่สิ้นสุดสีหน้าของชิงเหอก็ค่อยๆกลายเป็นเรื่องจริงจัง ค่อนข้างนานเขาพูดว่าฟางจ้าน ฟางจ้านกำลังพูดและเขาไม่ได้ร้องไห้ในน้ำเสียงของเขาโดยไม่รู้ตัวสิ่งนี้จะหยุดลงและเขาก็ตอบอย่างสงสัย ฮะ อย่ากังวลเรื่องร่างกายของฉัน ฉันมีแพทย์ที่เก่งที่สุดอยู่รอบตัวฉันชิงเหอกล่าวว่าฉันรู้จักร่างกายของตัวเองดีไม่ต้องห่วง ฟางจ้านไม่สามารถจินตนาการถึงความร้ายแรงและซับซ้อนของพิษของโจรสลัดระหว่างดวงดาวได้และเขาไม่ต้องการให้ฟางจ้านต้องมาพัวพันกับเรื่องนี้ ฟางจ้านที่อยู่อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์ฟังอย่างเงียบๆเมื่อชิงเหอรู้สึกว่าเขาจะร้องไห้ด้วยอารมณ์หงุดหงิด เขาก็ทำให้เขาประหลาดใจเด็กที่ร้องไห้ตั้งแต่แรกก็เชื่อฟังมากในครั้งนี้ราวกับว่าฟางจ้านรู้เรื่องนี้สภาพปัจจุบันของเขาไม่เหมือนเดิมดังนั้นเขาจึงต้องมีสติมากขึ้น หัวใจของชิงเหออ่อนลงอย่างมากอย่างอธิบายไม่ถูกและเสริมว่าคุณควรจะรู้สึกว่าเราอยู่ห่างไกลแม้ครอบครัวของคุณก็ไม่สามารถเข้าถึงระยะไกลได้หลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดง่ายๆเข้าใจไหม ฟางจ้านก้มศีรษะลงและตอบเบาๆเข้าใจ ชิงเหอพอใจเล็กน้อยเขาคิดว่าเขาเข้าใจสิ่งที่เขาพูดอย่างชัดเจนคนธรรมดาควรเข้าใจและยอมรับมันฟางจ้านควรเลิกตั้งคำถามในเรื่องนี้ด้วย ใครจะรู้ เสียงที่เรียบง่ายและคลุมเครือดังมาจากปลายอีกด้านของโทรศัพท์ผมรู้ว่าผมคิดว่าไม่สามารถไปได้ไกลเกินไปด้วยความสามารถในปัจจุบันของผม แต่ผมจะทำงานหนักผมตัดสินใจเรียนแพทย์ให้ดีในอนาคตผมจะเป็นหมอที่สามารถรักษาคนได้มากมายเด็กเงอะงะ บางคนมักจะพูดอย่างจริงจังน้ำเสียงของเขาในคืนอันเงียบสงบนั้นชัดเจนเป็นพิเศษแต่ก็อ่อนโยนผิดปกติ รอให้ผมได้พบคุณทีหลังได้ไหม อนาคตเป็นคำที่คลุมเครือและจินตนาการอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับชิงเหอเมื่อไม่นานมานี้เมื่อเขารู้ว่าชีวิตของเขานั้นอยู่ได้อีกไม่นานเขาก็ไม่มีความหวังอีกต่อไป ความเจ็บปวดที่เกิดจากพิษบางครั้งทำให้ผู้คนรู้สึกว่าชีวิตเลวร้ายยิ่งกว่าความตายและความหวังในการรักษาก็แทบจะเป็นศูนย์ ถ้าเขาได้ยินคำพูดที่ไร้เดียงสาเช่นนี้มาก่อนเขาคงเคยเยาะเย้ยมันแต่ในขณะนี้ขณะกำลังฟังเสียงอันนุ่มนวลของฟางจ้านคำพูดใกล้หูของเขาด้วยเสียงสั่นเล็กน้อยอธิบายไม่ถูกเขาไม่ต้องการเทน้ำเย็น ลูกแอปเปิลของอดัมของชิงเหอขยับเล็กน้อยและร่างกายของเขาดูเหมือนจะตอบสนองอย่างตรงไปตรงมาและรวดเร็วกว่าสมองของเขา เมื่อรู้สถานการณ์ที่ผิดเขาได้ยินตัวเองตอบด้วยเสียงแผ่วเบา ตกลง วันถัดไป เช้าเช้าไม่รู้ทำไมมีผู้คนจำนวนมากเดินทางกลับหมู่บ้านในวันชาติหลายคนมาที่สนามบางคนมาเยี่ยมบางคนมาพบแพทย์ และหลายคนก็ยุ่งอยู่กับการทำงานในเมืองมีอะไรผิดปกติกับมัน เขารู้สึกขี้เกียจเกินกว่าจะขอลาเมื่อเขากลับบ้านในวันชาตินี้เขารู้ว่าทักษะทางการแพทย์ของฟางจ้านนั้นยอดเยี่ยมมากดังนั้นไม่ว่าจะผู้ใหญ่หรือเด็กเขาก็มาพบ ฟางจ้านช่วยจ่ายยาในร้านขายยาชายชราที่อยู่ตรงหน้าวินิจฉัยชีพจรของเขาและจางเจียก็ตีเขาเบาๆไปมา ช่วงพักเบรกบางคนอาจจะนั่งคุยกันในห้องเย็นๆที่บ้านก็ได้หลังจากที่จ่ายยาเสร็จสิ้นฟางจ้านก็จะได้แตงมาบ้างในอดีตมีการมอบผลไม้และขนมให้พวกเขา โอ้นี่ไม่ใช่ความไม่รู้คุณกลับมาแล้วเหรอ ช่วงนี้ฉันไม่ได้เจอคุณเลยพวกเขาโตขึ้นมากแล้ว เด็กคนนี้หล่อมาก คนในหมู่บ้านหลายคนชอบนินทาโดยเฉพาะเมื่อเห็นเด็กที่กลับมาในที่สุดความสนใจก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น รูปลักษณ์ที่เรียบง่ายและหล่อพ่อได้รับความเคารพนับถือมากขึ้นในหมู่บ้านและสไตล์ครอบครัวก็ดีหลายๆคนคงสังเกตเห็น ป้าข้างบ้านพูดว่าวันนี้หนุ่มฟางจ้านไปมัธยมต้นหรือเปล่า ฟางจ้านพยักหน้าและตอบว่าครับคุณป้าอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2ครับ มันค่อนข้างดีมากป้าที่กำลังนินทาพลางมองพูดขึ้นว่าแล้วพี่ชายของเธอล่ะจะขึ้นมัธยมปลายปี3แล้วเหรอ จางเจียกล่าวว่าดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้น เธอพูดว่าชีวิตนั้นเร็วมากก่อนที่คุณจะรู้ตัวพี่ชายของคุณก็สามารถแต่งงานหาภรรยาได้แล้ว จางเจียที่กำลังช่วยยกชั้นวางยาอยู่ไม่ไกลได้ยินเสียงก็มือสั่นและแทบไม่ได้โยนชั้นวางยาออกไป เขาไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะกลายเป็นเป้าหมายของการพูดคุยกันไกลขนาดนี้ ฟางจ้านยิ้มและพูดว่ายังเร็วอยู่สำหรับพี่ชายครับ จางเจียก็เข้ามาและเอาเก้าอี้ตัวหนึ่งออกไปจากศาลาโดยพูดว่าคุณป้าไม่ต้องกังวลเรื่องแต่งงานของผมครับเพราะตอนนั้นคุณป้าอาจจะไม่รู้ว่าผมอยู่ไหน รอยยิ้มบนใบหน้าของป้าแข็งทื่อนิดๆแต่ป้าคนนี้เป็นคนมีเหตุผลและเมื่อรู้ว่าลูกชายคนโตของครอบครัวของฟางจ้านนิสัยไม่ดีเธอก็ไม่สนใจเขาเลยแต่เธอกลับล้อเลียนเขาและพูดว่า คุณแต่งงานกับภรรยาสายดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องโง่เขลาและแต่งงานกับภรรยาในภายหลังบางทีเขาอาจจะดีกว่าคุณแต่งงานเร็ว จางเจียจ้องมองไปที่ฟางจ้านซึ่งอยู่ข้างๆเธอและเยาะเย้ยเขา เขาไม่มีความสามารถขนาดนั้นไม่ต้องพูดถึงการแต่งงานและเริ่มธุรกิจเลยเขาโง่มากแม้แต่ลูกสุนัขก็เป็นไปไม่ได้ จางเจียทำร้ายน้องชายของเขาและไม่ได้ไร้ความปราณีเลยอย่าถูกคนอื่นหลอกในอนาคตละกัน ฟางจ้านบ่น ผมจะไม่โดนหลอก จางเจียให้รอยยิ้มเยาะและเลิกคิ้ว ไม่ไกลนักชายชราก็เกือบจะยุ่งดังนั้นเขาจึงเรียกฟางจ้านเพื่อตรวจสอบวัตถุดิบยาช่วงเที่ยงคงจะยุ่งมาก บ่ายแล้วไม่มีใครมาเลยแม้ว่าเขาจะมาเขาก็ปฏิเสธที่จะออกไปนอกประตูและปล่อยให้เขากลับมาอีกครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาอายุของปู่เพิ่มมากขึ้น และปู่ไม่สามารถรับคำปรึกษาที่เข้มข้นขนาดนี้ได้ปู่มักจะงีบหลับในช่วงบ่าย ฟางจ้านเข้ามาเคาะประตูห้องศึกษาเบาๆแล้วกระซิบคุณปู่ครับ ชายชราหันกลับมาด้วยความสงสัยโอ้มันเป็นความไม่รู้เกิดอะไรขึ้น คุณปู่ครับผมอยากจะถามอะไรคุณปู่หน่อยครับฟางจ้านเดินไปแล้วปล่อยภาพหน้าจอของตัวเองในโทรศัพท์มันเป็นข้อมือของชิงเหอคุณปู่ดูหน่อยครับ คุณปู่คิดเห็นอย่างไรครับ แม้ว่าเขาจะไม่ประสบความสำเร็จในด้านการแพทย์แต่เขาบอกได้เพียงว่าเขาคงมีสุขภาพไม่ดีแต่ชายชราเรียนแพทย์มาหลายปีแล้วและไม่พบโรคแปลกๆเลยเขาน่าจะรู้ดีกว่าตัวเขาเองมาก ฟางจ้านมอบรูปถ่ายให้กับชายชราที่รับช่วงต่อเดิมมองดูมันอย่างไม่เป็นทางการ แต่เมื่อเขามองใกล้ๆสีหน้าของเขาก็จริงจังขึ้นทันทีและถึงกับลุกขึ้นและเดินไปที่โต๊ะข้างแล้วหยิบแว่นอ่านหนังสือขึ้นมาเอาหน้านี้คือสิ่งที่ฟางจ้านไม่เคยเห็นมาก่อนเมื่อวินิจฉัยว่าเขาอาจเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชายชราก็เคร่งขรึมมากอ หัวใจของฟางจ้านจมลงและเขาก็พูดอย่างไม่แน่นอนว่าร้ายแรงไหมครับคุณปู่ ชายชราครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและในที่สุดก็ค่อยๆสรุปนี่ไม่ควรเป็นโรคธรรมดามันยากที่จะบอกได้ด้วยการดูชีพจรในขณะนี้แต่ปู่เดาว่ามันอาจเป็นยาพิษ เป็นยาพิษ ฟางจ้านรู้สึกประหลาดใจในสังคมปัจจุบันหลายๆคนมีปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายเป็นเรื่องดีมากที่บางคนจะถูกวางยาพิษ ยิ่งไปกว่านั้นอายุของชิงเหอก็ใกล้เคียงกับเขาด้วยเขาถูกวางยาพิษได้อย่างไร ฟางจ้านถามต่อว่ามันเป็นยาพิษชนิดไหนครับปู่อาหารเป็นพิษหรือเปล่าครับ ชายชราเงียบไปสักพักและยังคงพูดว่ามันยากที่จะบอกพิษเกิดจากอะไรเพราะว่าคนนี้เป็นใครเป็นคนที่หลานรู้จักไหมหลานมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมหรือไม่ ฟางจ้านถูกถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนั้นเขาจึงต้องส่ายหัวอย่างเชื่อฟังไม่ครับเขาจะไม่พูดมากกว่านี้ครับ อย่างนั้นหรือ ชายชราเหลือบมองรูปถ่ายอีกครั้งพิษชนิดนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะต้องทนทุกข์ทรมานกับมันได้ เสียงของเขาเบาเกินไปฟางจ้านพูดไม่ออกเล็กน้อยดังนั้นเขาจึงถามว่าคุณปู่ครับคุณปู่พูดว่าอะไรนะครับ ชายชราส่ายหัวไม่พูดอะไรมากแต่สนใจภาพนี้มากคุณหาทางไปหาลุงหวังที่ทางเข้าหมู่บ้านเพื่อพิมพ์ภาพนี้ปู่อยากศึกษาดูอีกครั้ง ฟางจ้านพยักหน้าทันทีตกลงครับ หลังจากที่เขาตกลงเขาก็ออกจากการศึกษาเพื่อให้ชายชราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่และไปที่ทางเข้าหมู่บ้านเพื่อตามหาลุงหวังเพื่อพิมพ์ภาพถ่าย ระหว่างทางเขาส่งข้อความหาชิงเหอโดยประมาณว่ามีคนมาปรึกษาที่บ้านในตอนเช้าและบังเอิญพูดถึงป้าที่ล้อเล่นว่าพี่ชายของเขาแต่งงานกับภรรยาในอนาคต หลังจากนั้นไม่นานชิงเหอก็ตอบว่าคุณโตพอที่จะคุยเรื่องการแต่งงานแล้วหรือ ฟางจ้านชี้แจงอย่างรวดเร็วไม่ใช่ผม ผมแค่อยู่มัธยมต้นเท่านั้นและผมก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรเลยฟางจ้านพิมพ์และพูดอย่างจริงจังและแม้ว่าผมจะอายุมากขึ้นในอนาคตผมจะไม่หาใครสักคนที่จะแต่งงานโดยไม่ได้ตั้งใจและผมจะมีมาตรฐานในการเลือกคู่ครองเอง เดิมทีชิงเหอถามแบบสบายๆแต่เมื่อเขาเห็นเกณฑ์การคัดเลือกคู่ครอง4คำในการตอบกลับของฟางจ้าน เขาก็เลิกคิ้วขึ้นด้วยความกังวลอย่างอธิบายไม่ได้เพียงลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วถามว่าคุณใช้เกณฑ์อะไรในการเลือกคู่ครองหรือ ฟางจ้านไม่คาดคิดว่าจะถูกถามแบบนี้ ไม่มีการรับรู้ถึงแง่มุมนี้เลยและเด็กๆที่ไม่เคยคิดถึงสิ่งเหล่านี้ก็ตกตะลึงทันที ชิงเหอเหมือนรอคำตอบ วันนี้ฟางจ้านจำคำเยาะเย้ยของพี่ชายได้ดูถูกรูปร่างหน้าตาของตัวเองและตัดสินใจว่าจะไม่ปล่อยให้พี่ใหญ่ดูถูกหรือให้พี่ใหญ่คิดว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้ไล่ตามเป็นมาตรฐานในการเลือกคู่ครองแน่นอน คู่ในอนาคตของผมจะต้องดีมากทุกอย่างดีมากเพราะผมเป็นลูกของตระกูลแพทย์ แล้วมันก็ดีมากดังมากเป็นความรักแบบที่คนอื่นใฝ่ฝัน จะฉลาดมาก ความสามารถก็แข็งแกร่งมากสถานะทางสังคมก็สูงมากและมีศักดิ์ศรีมาก ฟางจ้านส่งมันออกไปอย่างมีชัยก็ของหายากแบบนี้จะเลือกหาสักหนึ่งในหลายล้านพื้นที่ดู จบตอนที่ 25